หลวงพ่อเจ้าคะ โยมสงสัยว่าการที่เราเดินทางไปกราบไหว้สังเวชนียสถานสี่ที่อินเดียมีอานิสงส์หรือความสำคัญอย่างไรในทางธรรมะคะ มันเป็นแค่การไปเที่ยวชมสถานที่ทางประวัติศาสตร์หรือเปล่าเจ้าคะหลวงพ่อ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยโยม ฟังนะ การไปกราบไหว้สังเวชนียสถานสี่ไม่ใช่แค่การท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์อย่างเดียว แต่มีความสำคัญอย่างยิ่งในทางธรรมะ เพราะสถานที่เหล่านี้เป็นจุดที่พระพุทธเจ้าของเราประสูติ ตรัสรู้ แสดงปฐมเทศนาและปรินิพพาน แต่ละแห่งจึงมีความหมายลึกซึ้ง
แล้วการไปเยือนแต่ละสถานที่จะให้ประโยชน์ทางจิตใจแตกต่างกันอย่างไรบ้างเจ้าคะหลวงพ่อ
โยม ที่ลุมพินี สถานที่ประสูติจะช่วยให้เราได้ระลึกถึงการเริ่มต้นของพระพุทธศาสนา และความเสียสละอันยิ่งใหญ่ของพระพุทธมารดา ส่วนที่พุทธคยา สถานที่ตรัสรู้ เป็นเครื่องเตือนใจถึงความเพียรพยายามอย่างถึงที่สุดในการแสวงหาความจริง จนกระทั่งได้พระสัมมาสัมพุทธเจ้า บรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ
ฟังดูน่าเลื่อมใสมากเลยจ้ะค่ะหลวงพ่อ แล้วที่อื่นๆล่ะคะ
ที่สารนาถป่าอิสิปิตนมฤคทายวัน สถานที่แสดงประถมเทศนา เป็นการเริ่มต้นการประกาศพระธรรมจักร ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของพระพุทธศาสนา ทำให้เราได้ตระหนักถึงความเมตตาของพระพุทธเจ้า ที่ทรงนำทางให้สัตว์โลกได้พ้นทุกข์ และสุดท้ายคือที่กุสินารา สถานที่ปรินิพพาน เป็นการแสดงถึงความไม่เที่ยงของสังขาร และสอนให้เราไม่ประมาทในชีวิต
โยมพอจะเข้าใจแล้วเจ้าค่ะ แต่การไปถึงสถานที่จริง ๆ มันจะแตกต่างจากการที่เราศึกษาประวัติศาสตร์อย่างไรเจ้าคะ
โยม การได้ไปสัมผัสสถานที่จริงด้วยกายของเราเอง ได้เห็นซากโบราณสถาน ได้สูดอากาศในบริเวณนั้น จะช่วยเสริมสร้างศรัทธาและความเลื่อมใสให้เกิดขึ้นจากภายใน จิตใจของเราจะเชื่อมโยงกับเรื่องราวในอดีตได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น เหมือนเป็นการย้ำเตือนถึงพระคุณของพระพุทธเจ้า และเป็นแรงบันดาลใจให้เราปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธองค์อย่างไรล่ะโยม
นั่นสินะคะ การได้ไปเห็นด้วยตาตัวเอง คงจะทำให้เกิดความรู้สึกที่แตกต่างออกไป แล้วเราควรจะตั้งจิตตั้งใจอย่างไร ในการไปกราบไหว้สังเวชนียสถานเจ้าคะ
สิ่งสำคัญคือการไปด้วยจิตใจที่สงบ ตั้งมั่นในศีล สวดมนต์ เจริญภาวนา ระลึกถึงพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณ และพิจารณาถึงความไม่เที่ยง ความเป็นทุกข์ และความไม่มีตัวตนของสรรพสิ่ง การทำเช่นนี้จะช่วยให้การเดินทางของเราเป็นการปฏิบัติธรรมอย่างแท้จริงอย่างไรล่ะโยม
นั่นสินะเจ้าคะ กราบในเมตตาหลวงพ่อนะเจ้าคะ ที่อธิบายเจ้าค่ะ โยมรู้สึกอยากที่จะไปกราบไหว้สังเวชนียสถานสี่มากขึ้นเลยค่ะ
อนุโมทนาด้วยนะโยม ขอให้การเดินทางไปกราบไหว้สังเวชนียสถาน เป็นการเพิ่มพูนศรัทธา ปัญญา และความเพียรในการปฏิบัติธรรมของเราทุกคนนะโยมนะ